สวัสดีค่ะ วันนี้พามาที่พระธาตุดอยกิ้ง ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าเดื่อ อำ อำเภอ Doi Tao นะคะ เป็น เป็นพระธาตุที่เป็นปูชนียสถานสำคัญต่างๆในสมัยโบราณนะคะ สันนิษฐานว่าพระธาตุสร้างขึ้นในสมัยพระนางจามเทวีเมื่อพศสองพัน เมื่อพศหนึ่งพันสองร้อยค่ะ แล้วก็ต่อมาเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสามถึงสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่นะคะ ครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาเจ้าศรีวิชัยได้ ได้นำ นำพา อ่า ประชาชนที่ศรัทธาขึ้นมาบูรณะพระธาตุดอยกิ้งนี้กันนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมล้านนาผสมกับทางพม่านะคะ ผสมผสานกันค่ะเพื่อนๆก็ชมวิวทิวทัศน์ที่เวลาขึ้นไปแล้วนะคะ ขึ้นไปแล้วก็จะมีวิวทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงาม สดชื่นนะคะ ใน แล้วก็ในสมัยสมเด็จพระพญาดำรงราชานุภาพนะคะ เสด็จตรวจเยี่ยมราชการแล้วก็ได้เสด็จขึ้นไปยังวัดพระธาตุดอยกลิ้ง ครูบาศรีวิชัยได้มอบพระพุทธรูปที่ชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง ค้นพบขุดได้ถวาย แต่ปัจจุบันนี้เป็นสมบัติของแผ่นดิน อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติในกรุงเทพเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสไปเที่ยวจังหวัด Chiang Mai ก็อย่าลืมขึ้นไปกราบนมัสการพระธาตุดอยกิ้ง ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลท่าเดื่อ อำเภอ Doi Tao จังหวัด Chiang Mai กันนะคะ หลังจากที่ลงมาจาก Doi Tao กันแล้วนะคะ เราจะมาที่ฮือกาสรองค่ะ ร้านไม้ฮือหกสิบ กาสรอง ดอยช้างคาเฟ่นะคะ อยู่ที่ Mae Rin จังหวัด Chiang Mai ค่ะ มีไม้ใหญ่ๆ จัดไว้วางไว้สวยงาม บรรยากาศในฝันเลยนะคะ ธรรมชาติ สดชื่น ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติเลยค่ะ มีจุดเช็คอินสวยๆ งามๆ สำหรับเพื่อนเพื่อนที่ชอบเช็คอิน เก็บรูป ถ่ายภาพสวยๆกันนะคะ มากมายหลายจุดเลยค่ะ ร่มเย็นสดชื่นนะคะ มีไอน้ำตลอดทั้งวันเลยค่ะ ที่นี่ก็จะมีอาหารเหนือพื้นเมือง มากมายหลายชนิดเลยนะคะ เราก็มีขนมเค้ก มีชากาแฟ รสกลมกล่อม ดื่มชื่นใจแล้วก็น้ำผลไม้ ขนมเค้กมากมาย ให้เพื่อนๆได้ เลือกดื่มเลือกรับประทานกัน พร้อมกับเช็คอิน เก็บภาพถ่ายภาพสวยๆ ในบริเวณกาสรองไม้คือหกสิบ ที่ Mae Rin Chiang Mai กันนะคะ ไอน้ำทั้งวันเลยค่ะ เขียวชอุ่มสดชื่น เพื่อนๆมีโอกาส มาเที่ยว Chiang Mai ก็อย่าลืมร้านไม้คือหกสิบ ที่ Mae Rin Chiangม่กันนะคะ เห็นไหมคะ เปิดไอน้ำแต่ทั้งวันเลยค่ะ สดชื่น ถ้าเพื่อนๆชอบบรรยากาศแบบนี้ วันนี้เราก็ได้ทานขนมหวานไอศกรีม ที่สวยงามตกแต่งสวยงาม แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณพี่อิด พี่ชายที่น่ารัก ที่พามาดื่มกาแฟรสกลมกล่อม ขนมอร่อยๆ เราก็พาขึ้นไปกราบพระธาตุ ชมบรรยากาศบนยอด Doi Tao ขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ